สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องย่าที่กกอกนะคะ หลังจาก ทีมงานนะคะไป
คุณภาษา
กันแล้วนะคะ
ก็มี
ก็เลยเราก็เลยจะ จีข้าวจีกันนะคะ โอ้ยเอาลงก่อนนะ
คุณย่าอาชินะคะเป็นพลังบวกนะคะ ขอบคุณทุกคำอวยพรนะคะ
จีข้าวจีจีอันนี้คือจีหนังภาพยนตร์ จีหนังภาพยนตร์ก่อนนะคะ
อยู่เหนือ แม่
ค่ะ
แม่พระ อร
สวัสดีค่ะ
ธรณีคุ้มครองเดินทางปลอดภัยจ้าค่ะ
สวัสดีนะคะท่านผู้ชมนะคะกับกกอกนะคะ ก็ได้
นะคะ
มะขามหวาน
ธีรพร
มา นี่แต่ก็เอามา สู่เพื่อนๆนะคะ กินกันที่นา
คุณลาวันนะคะคุณลาวัน คุณสมบัติ
มองเขามองเขาตอนเช้านะคะ
คุณพุทธพุทธสตอรี่เดินทางปลอดภัยทั้งไปและ กลับค่ะทุกคนนะคะ
มองข้าวตอนเช้ามะขามหวาน
คุณสนิทนะคะป้าดา
จากสีโก อันนี้เป็นพันธุ์สีทองนะคะพันธุ์สีทอง
ป้าแตนไปไหมคะไปค่ะ คุณทัศนีนะคะแม่ดาน้องนาเดีย ไปยังชั่วหรือยังคะไปแล้วนะคะ
แล้วก็ ย่าก็มีผ้าถุงนะคะส่งมาจาก
คุณจัน
ยู เอสเอ
ป้าดาอยู่กับใครคะอยู่สามเข้าเข้านาค่ะ
นะคะ
อยู่ไสน้อ USA นี่
สี่ เดินทางปลอดภัยนะคะ
อเมริกา
บ่โอ้
แปลกมากบน สีบนเสียง
ย่าเป็นคนที่ชอบผ้าถุง
บนเสียง บนเสียงสีใช่ค่ะ
เพื่อนก็เลยส่งผ้าถุง
ปู่นำทางนะคะ
ไหมมาให้นะคะยูเอสเอ
ปู่นำทางก่อนเลยนะคะตอนนี้
ขอบคุณนะคะ
สว่างแล้วนะคะ นี่ตอนแรกตอนที่ทุกคนเตรียมพร้อมออกมานะคะ
แล้วก็มีอีก
แม่ดาหันตั้งแต่นี่เลยนะคะ
ค่ะ อีกผืนหนึ่ง่
ตั้งแต่นี โค้ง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 ไปเหมือนกับว่ามีเส้นทางยาวไกลปู่นำทางแล้วนะคะตอนนี้ก็ยังเป็นรอยอยู่นะคะแต่ว่ายัง
นะคะผืนนี้ จะย่าจะชอบมาก ชอบมากนะคะ เดี๋ยวย่า จะใส่
อ๋อนะคะยาก็มี
เอาออกเอาผ้าเอาเสื้อออก
เอฟ ซีส่งผ้าถุงมาให้นะคะ อืมอ่ายาจะใส่ลองดู
ใส่ผ้าถุง ลองผ้าถุง
เออ
ลองผ้าถุงท้าลมหนาว
กระทุงอย่างดีนะเนาะ
อืม
ผ้าถุงย่างดีเลยได้เฟิร์นเลย
เออผ้าถุงผ้าไหมด้วยเนาะ
ไหมเลยแหละอันนี้นะ
ย่าก็เอามันซ้อนกันมันก็เบิ่งไม่งามแล้วเนาะ <laughs>
เดี๋ยวค่อยไปมาใหม่ค่อยไปเข้าห้องน้ำก่อน
บอกเออไป
แค่แค่หนังเข้มท่าเนี่ย
ไปไปเข้าห้องน้ำก่อนแล้วค่อยมาใหม่มันจะได้สวยๆ อ่า
มาแล้ว
มาแล้ว ยางมาทางพี่ในแม่ยามันมันควันมันควันแล้วมันไม่เห็นงาม
ผ้าถุง
เอองามที่เอ้ยครับ
เออ
บอ
เออ นั่นล่ะกลางแจ้งนั่นล่ะ
โอ้ผ้าไหม สินโตตีนเฮ้ยสมัยแต่เก่าเฮา
อืม สวยสวยสวยพอดีบ่ย่าพอดีเป๊ะเลยบ่
พอดีเลย พอดีเลย
ป้าพอดีเป๊ะเลยเนาะแสดงว่าหุ่นเดียวกันกับย่า
หุ่นเดียวกันเลยขอบคุณมากๆนะคะสำหรับผ้าถุง
อืมผ้าไหมสวยนะ
ผ้าไหม
อันนี้ก็ผ้าไหม
อันนี้ก็ไหม
อืม ป้าย่าว่ามันเขินมันก็พอดีนะ
ไม่อันนี้เขินอยู่ตัวนี้เขิน
อืม
ตัวนี้พอดี สีม่วงเดี๋ยวงามมาก มักแห้งสีม่วง
อืม เออเขิน เขินแต่ก็สวยนะ ก็ให้วัยรุ่นใส่ไป
เสือเบิ่งซะก่อนเสือเบิ่งซะก่อน
ก็ขอบคุณมากๆนะคะอันนี้ก็ ย่านี่ใส่อยู่จะใส่อยู่ใส่ ใส่ยามยามยามอันนั้นยามยามเดือนสี่เดือนห้า เดือนสี่เดือนห้ายามหับไปวัด ใหม่แท้อะไรนี่ใหม่ก็ใหม่แท้
คุณ ดาวันนะคะ ดาวันนะคะ ให้หัวใจพลังบวกนะคะ
อ่ะเพื่อนเอาไปเลยแบบนี้คือ แม่
คุณลำเจียงนะคะ ป้าดา
ทำได้แล้วละมั้งทำนี้
ค่ะ ค่ะ ป้าลำเจียก ความคิดเขาแตกต่างจากคนอื่นเนาะ เขาไม่เคยทำบุญมั้ง เขาเลยไม่รู้จักบุญกุศล คุณภาษาอังกฤษนะคะ
ได้อยู่บ่เพื่อน
ฮะ
ได้อยู่บ่
ไหน
ปะได้อยู่บ่
เดี๋ยวยังยังยังเดี๋ยว ไปถามก่อน
เราไม่
ใจเย็นใจเย็นเพื่อน
ถ้าได้ก็ส่วนมิวแล้วก็ไป
ใจเย็นนะโอเคโอเค
ทำได้อย่าง
ใจเย็นเย็นแป๊บนึงนะ
นี่ไหมล่ะ
เดี๋ยวเราก็จะทุบ
มาทำเลย
ได้การเลยเพื่อนเอ้ย ปลุกลูกปลุกหลานอยู่เดี๋ยวโทรหา
เบิกกล้องให้หน่อยเด้อ
โทรเราโทรหาก่อนอ่ะ เราโทรหา มินน้อย
มาค่ะกินข้าวด้วยกันนะค
หนังเข้มนี่เวลาเขาจี้ครับพี่น้อง
อ้าว
<coughs> เขาจี้เขาเผามันก็จะดำครับ
อันนี้ก็ต้องออกทุบแล้ว เออค่อยเอามันฟัน
มันก็จะไหม้จะดำ แต่พอเขาทุบไปข้างในครับพี่น้องมันจะเป็นสีทองครับพี่น้อง
แต่ว่าทุบ ขาวเลยบรรลุพัน
ครับ โอ้ยสวยอยู่ได้นี่
ขาวเนาะ
หยาบเป็นหยาบบางอันกันเนี่ย อืมสนานไปทั่วทุ่ง เพื่อนไง
อืมฟังเสียงโยน
อาจารย์ไปทั่วทุ่ง
อืม
แล้วคุยกับเธอ
โอ้ตัวนี้ใหม่โคตรเลย
มา
ไม่ว่าง
มามามาพี่น้องมากินข้าวมา
สายไม่ว่าง สายไม่ว่าง
เออ
อืม
มา มามามากินข้าว
อืม
แข็งโคตรเนี่ย
คอยเราต้องเลย มาไว้มืออื่นพุ่นละลุงพันธุ์ยังสิกินได้
นะคะ สำหรับข้อเตือนนะคะป้าดาไม่ควรกิน
อืม
เป็นแกงเหรอนะ
ข้อควรระวัง
อืม
หนังเค็มหรือว่าเม็ดมะขามเนาะ
เออแม่เม็ดมะขาม
หมูกรอบ
เอาเอาเอามะขามนะมะม่วงข้าวไปหลายจังนะ
รองเท้า
มามามา
อืม
อืม
แต่ใช้กับใบเกลือนะเท้าเด้อ
โอ้นี่เด้มีแกงหน่อไม้อยู่นี่มีหนึ่งผักอยู่นี่
อืม
มาเด้อค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะมากินข้าวด้วยกันเด้อ กินข้าวแล้วก็สิไป ทางนาพุ่นละ
อืม
แกงหน่อไม้แซ่บแซ่บ
อืมนี่หวัง
กินอะไรเบิ้ง อืมละ
หืม
ฮะ
นี่มันบอก ป้าเหนียวคือเก่าพี่น้อง
มีบุญไปเยอะนะ มีบุญมา
หืม งั้นเดี๋ยวเอาอันไม้นี้ไปให้มันก็ได้
อืม
เอา
อื้อหือ
มีบุญเลย ฮะ ลองเบิ้งได้บ่น้องจำปาอยู่ไหน หืม ห้ามเหี่ยวนะ
มีบุญนะ
มา ข้าวเหนียวร้อน
ขนาดมี ขนาดมีบุญยังมือ ยำไม่ได้สิวะ
อืม
ๆอันนี้เป็น กะหล่ำเอามาจากกกอก
หวานเนาะ
เป็นพระอาจารย์สมบัติเพิ่นปลูก
โอ้
แล้วก็หัวใหญ่แล้วก็หวาน
มันจะปลูกทุกปีบ่พี่
พอแล้วละมันสายแล้วไอ้ท่าน
แม่ เพิ่นปลูกทุกปี
โอ้
มันสายอ่ะ เอาเราเอาเขาละ
ปีนี้มันหนาวก็เลยหัวกะหล่ำเลยหัวใหญ่
อืม
เพิ่นสิให้ไม่ออกไม่จนกิน
โอ้
เพิ่นจะ
ยออกไปลงจากหันก็
ย้ายมา
ได้พักได้อันนั้นเมื่อเนาะ
แม่
เออเพิ่น
เวลาเพิ่นมันไม่ออกไม่ตนเพิ่นมาวัดมาว่าเพิ่นก่อนเอาของฝากเฮ้อ
เออโอ้ดีดีดี
อืมกะลำ
ถ้าจะอยากถูกใจกันเนาะอืมอืม
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา ไม่เอาไม่บุญ
ไม่เอาลูก
เอาเพิ่มมันแล้วบ่
ไม่ควรเอาเฮ้ยอะไรมันไม่กิน ไม่เอาไม่ควรนะ ไม่ควรนะ
อ้าวพอจะได้กาแฟกาแฟก็เอาอยู่นี่เด้อ โกโก้โกโก้เด้อ
อืม
แกงหน่อไม้นะอร่อยมากเลย
หน่อไม้สด หน่อไม้กับหน่อไม้สด
ภาษามาคือมัน
จักบ้านเขาเขาได้นะมั้ง
อืมหน่อไม้วุ้น
อืมหน่อไม้หุนบ้านเขาเขาถางมันออก
อืมมันเจ้าว่ามัน
พวกไอ้หมิวให้ไม่ลูกเอออืม
มันกินไข่ นางเข้มมันก็มีกินมันกินได้
แม่นบ่
อืม
ไม่เอานะ
อืม
อืม
อืม อืมเหมือนว่ามันควันหลายเนาะ
อืม
อืมก็จะกินควันไป
มันไม่กล้า มิว
ทางนี้มันควันไม่ต้องกิน
มิวเอ้ย มามากินข้าวลูก
เราเอามาทางนี้มันจะได้ไม่ควัน มันจะได้ไม่เห็นควันเยอะเนาะ กินข้าวกับหนังเข้ม แซ่บ อืมอยู่หมองนี้กระแดดอยู่หมองนี้กระแดดเอา สิหาอัน สิหาเอากล้องเขาห่มน่ะนะมันแดดโพด อยู่หมองเด้อว่ามันยังสิมีแดดเนาะเอาขาลงอีกเนาะ เอาขาลงอีกมันแดดอะโทรศัพท์มันจะดับ เอออยู่มุมนี้แหละ
คุยเพ้อเหิงกระดกระโดดนี่อืม
ขอบคุณนะคะมามามา
มันคุยเพ้อเหิงกระดกระโดดนี่ ไม่วางเลย
กินข้าวด้วยกันนะคะคุณจ่อยนะคะสวัสดีค่ะคุณจ่อยนะคะให้หัวใจพลังบวกนะคะคุณอนง มีใคร ไปบ้างเนาะนะคะ ก็ มืดเสือแอน แม่พีแม่เจ้ยสาปาน พี่ใหญ่ ลุงป้า ผู้บาบรรณาคุณอนงขอให้ทุกคนเดินทาง ปลอดภัยถึง ถึงจุดหมายโดยสวัสดิภาพขอ องค์ปู่ ขอพรองค์พ่อปู่ปาริจิต คุ้มครองจ้าสาธุสาธุนะคะคุณเพนสีรองคุณจันดี คุณศรีนวลนะคะ จะกลับไปเป็น มาค่ะมากินข้าวด้วยกันค่ะ แกงหน่อไม้แล้วก็มะขามหวานนะคะ แกงหน่อไม้มะขามหวาน
นี่ค่ะ
อืมผักกะหล่ำ
อืม ไปเปล่า กระเดา
แล้ว
อืมเอาลุงพันธุ์ไปเยอะค่ะ เราไปเอ็ดแก้วเรา
อืม
แก้วโบซิเกอร์เรา
เบิ้งพอใจมันกินนะเมาเบิด
ก็ไม่เอา วัสลีน
อืมถ้าถ้าที่มึงกี่ยังไม่เอาอยู่
มันเอาไม่อยู่ตรงวัสลีน ของค่อยวัสลีน
อืมแห้ง
อืม ถ้ามีวัสลีนก็เห็นขยะเท่านั้นละ
อืม
ของค่อยวัสลีนโผล่ซื่อกลางคืนมาท่า เริ่มมากระท่าแป๊บคือเดิม เห็นเขาใช้วัสลีนละค่ายหนึ่ง
แล้วชอบกี่โมงบ่ แล้วชอบกี่โมง
อืมแล้วเรามาเฮืองามสีหมอง งาม สิ้นลายโบราณตะเก้าตะกี้เฮา เรือเนาะมา จะเล่าละบัง เขาเฮ้อ ซื้อไปวัดไปว่า
เส้นมันเนี่ยยามันกินพวกนี้
มันเป็นสิ้นไหม นุ่งดูไม่ได้สิ้นไหมมันมันซักไม่ได้อย่างนั้น
อืม
แล้วเฮาอันนี้ก็ต้อง
นางเข้มหมดเลยเด้อลุงพันธุ์เด้อ
แล้วเราไป
หมอก่อนนะคะไม่กินผักสีขาวแล้ว
อืม
ผักสีเขียวเขาไม่ให้กิน
ที่กินสีขาวป่ะ
อืม ฝรั่งผักกาดขาว
อืม
ผักคะน้า
เออสีขาวเนาะ
ผักตำลึงผักสีเขียวเขาไม่ให้กิน
อืม
แต่เขาก็กินไปแล้ว
เจียวหัวโปก
แล้ว
กินกับนึ่งกะหล่ำ
เอฟซีมา
หวาน
เมื่อกี้ที่มาลำมันเก้าสิบเก้านางรำ ถามเขาว่าแม่ดาใครตำเจียว
อืม
เขาเลยว่ายายสิ โอ้ยวันนั้นน่ะ กินแต่เจียวแล้ววะ คุยเอาคุยเอา
อืม
ไม่ไว้วัดนะบุญบานุนะ
อืม ก็คือจะเชียงใหม่
อืม แล้วว่า ตำให้กินอีกนะเด้อ
อืม
เขาว่า อืมไปไปกินที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเขาว่าผักลวกเราก็มีเยอะ
อืม
ถ้าว่าอยู่วัดเรามีแต่ผักเราเราเลยไปซื้อเอาแต่เจียว
เที่ยวบ้านเฮา
นี่ก็ตำนั่นนะเจ้า
ว่ะ
ไม่นะมันเป็นเดินกินไปเด็กนะ มันคือมันนั้นมันแซ่บ
อืม ถ้าเอของเราเองของทำ แล้วมันกินเจียวห่าง
ตัวหนักสุดนี่เรา
อืม อืมนั่นไงก็เลยว่าคู่เหินกระดับกระโดด
ไข่ไม่กินไข่เลย
ไปแล้วบอก
อืมไม่ได้กินไข่
โอ้ยไม่ได้กินไข่ มีบุญเอ้ย สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ หมกพวก หนาวหนาวนะ ไปหาเสื้อแขนยาวก่อน เป็นกำลังใจให้คนเฝ้านาด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ